เสิร์ฟความน่ารักสดใสของน้องมิรินตัวตึงแห่งภัทรฟาร์ม เช้านี้เปิดซีนมาก็โชว์ความละมุนอ้อนพี่ต๊กโตไม่หยุด พอวอลแวร์จนพอใจแล้วก็เปลี่ยนโหมดไปสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัว ด้วยวัยที่กำลังเรียนรู้เลียนแบบลองทำตาม
เขารักพี่เลี้ยงเขานะครับ
มิรินเลยเป็นเด็กที่ฉลาดและเรียนรู้ไวมาก
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็บังพี่โตมิดอะ
ความสนผสมความละมุนของมิรินนี่เอง ที่ใครได้อยู่ใกล้ก็อดละลายไปกับความสดใสนี้ไม่ได้สำหรับใครที่อยากเยี่ยมชมพัฒนาการของช้างน้อย และสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
นั่งลุกนั่ง นั่งลุกนั่งลง ก็ดูออกนะครับว่าเขารักของเขานะครับเขาก็รักพี่โตพี่ตกโตรักพี่เลี้ยงรักพี่ควานของเขานะครับก็ ช้างเขามีวิธีนะครับที่จะแสดงออกนะครับแล้วก็มีวิธี ที่จะสื่อสารมีวิธีที่จะครอบงำ หมายถึงครอบงำคือทำให้เราอ่ะคือเขารู้ว่าเรารักไงหมายถึงทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำคือเขาพยายาม ที่จะเอา จะกินพี่ละ พยายามที่จะให้เรา จะบอกว่าเราเป็นลูกพี่เขาก็ไม่เชิงนะครับบางทีหลายๆกรณีเนี่ยช้างก็ ควบคุมเราเหมือนกันนะครับควบคุมควานควบคุมคนเลี้ยงแล้วก็ควบคุมคนที่ รักเขานะครับซึ่งถามว่าเป็นเรื่องอะไรพิเศษไหมก็ไม่พิเศษนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์สังคมนะครับว่าเราจะ หมายถึงว่าจะอยู่ ร่วมกันนะครับแล้วมีปฏิสัมพันธ์มี สถานะหรือมีตำแหน่งทางสังคม อย่างไรต่อกันนะครับจริงๆแล้วลูกช้างเขาก็มีวิธี ที่จะแสดงความรักนะครับแล้วก็มีวิธีที่จะ ใช้ให้คนที่รักเขาอะทำนู่นทำนี่หรือว่าปฏิบัติต่อเขายังไงนะครับ ก็เป็นเรื่องน่ารักระหว่างพี่แล้วก็หมายถึงว่าตัวตกโตเองสังเกตไหมครับว่าเวลาเขาอยู่กับช้างไม่ว่าจะอยู่กับแม่ คาปาหรือว่าอยู่กับน้องมิลินน่ะคือเขาไม่เยอะครับไม่เยอะในที่นี้คือไม่ได้พูดเยอะไม่ได้สั่งเยอะไม่ได้ ทำนู่นทำนี่นะครับไม่ได้ เล่นจนเกินเบอร์นะครับก็ลักษณะของควานที่เป็นนะครับหลายๆคนก็จะเป็นลักษณะของการนิ่งๆครับนิ่งๆช้าๆแต่ว่า สม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือ มีคนหมายถึงว่าเขามีบทบาทในการกำหนดว่าอะไรทำได้หรืออะไรทำไม่ได้ในระยะแค่ไหนหรือว่าใน limit แค่ไหนนะครับเลี้ยงลูกก็ต้องมี limit นะครับหมายถึงลูกเราแล้วก็เลี้ยงช้างก็ต้องมี limit นะครับจะรัก มากนะครับจะ spoil มันก็ทำได้แต่ว่า มันก็จะมี consequence ของมันว่าหลังจากที่เราปล่อยให้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสม่ำเสมอระเบียบวินัยอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับ ก็ต้อง อยู่กันให้พอเหมาะพอเจาะนะครับ ก็เป็นเรื่องนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าผมเห็นชัดแล้วก็เชื่อว่าผู้ติดตามนะครับแม่แม่ FC ทุกคนที่ติดตามมิลิน ก็เห็นได้ชัดนะครับก็คือเรื่องของพัฒนาการของมิรินซึ่งจะบอกว่าพัฒนาการแบบตัวใหญ่ขึ้นโตขึ้นอ้วนผอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่อง basic ทางร่างกายนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ มิลินมีพัฒนาการที่ดีซึ่งผมเห็นแล้วก็เชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนเห็นแล้วผมก็เชื่อว่าแม่ๆหลายคนน่ะ โดยสายอาชีพนะครับไม่ว่ายังทำอยู่หรือว่าเกษียณแล้วเนี่ยก็อยู่ในแวดวงการศึกษาหลายคนนะครับเป็นครูนะครับแม่ๆหลายคนก็อยู่ในแวดวงสุขภาพนะครับเป็นพยาบาลเอ้าตกใส่หัวแล้ว เป็นพยาบาล นะครับเป็นสายสุขภาพหรือหลายๆคนก็เป็นแพทย์นะครับ เป็นแพทย์หรือหลายๆคนก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กนะครับแล้วผมก็เลยอยากจะ บอกทุกคนนะครับหนูหนูหนูหยุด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  หัวโขกแล้ว ว่ามิลินเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เป็นพัฒนาการที่ไม่ใช่ส่วนของร่างกายแล้วก็ทำได้ดีเลยก็คือเรื่อง ขออนุญาตนะครับนำคำศัพท์ที่เราบางคนหลายครั้งเราก็ลืมนะครับที่จะนึกถึงประเด็นนี้นะครับก็คือเรื่อง self esteem นะครับ self esteem ก็คือเรื่องของ ความ ตระหนักรู้และความภาคภูมิใจใน ความเป็นตัวของตัวเองนะครับเราไปค่อยไปหา definition คำแปลเป็นภาษาไทยกันแต่ว่าเท่าที่จะบอกได้ก็คือ self esteem นะครับการรู้สึกรักและภาคภูมิใจในตัวเองของมิลินสูงมากนะครับสูงมากก็เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดขึ้นจาก ตัวเขาเองมันเกิดขึ้นจากบรรยากาศสิ่งแวดล้อมหรือวิธีการเลี้ยงหรือว่าผู้คนที่รายล้อมรายรอบเช่น พี่ตกโตเอยนะครับ พี่ๆ staff ทีมงานควานนะครับ หรือแม้กระทั่งการอยู่ใน environment ที่มีช้างอื่น รอบข้างการได้แสดงบทบาทของความเป็นเด็กอย่างมีสิทธิอะครับนะครับ อยู่เด็กก็เป็นเด็กแสดงออกแบบเด็กนะครับ เพราะฉะนั้น เช้านี้นะครับ ผมก็ขออนุญาต เลือกคำศัพท์นะครับ ที่จะเอามาแชร์แล้วมาเล่าสู่ให้ทุกๆคนฟังว่าพัฒนาการของน้องมิลินไม่ใช่แค่เพียงร่างกายนะครับ แต่เป็นเรื่องของemotional นะครับ เรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใจนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มีแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ ให้ความสำคัญกับลูกที่เป็นลูกมนุษย์นะครับ ลูกคน สิ่งหนึ่งที่ช้างก็ต้องมีเช่นกันก็คือเรื่องของ self esteem นะครับ เป็นเรื่องของ ความรู้สึก ตระหนักและภาคภูมิใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองของช้างนะครับ ก็ ช่วงหลังมามิลินเขาเก่ง คือหมายถึงว่าเขาใช้งวงได้เก่ง แล้วก็ใช้กล้ามเนื้องวงได้ แม่นนะครับ หยิบอะไรก็หยิบได้ ไม่มีหลุดไม่มีตกอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาก้าวสู่โลกของการเรียนรู้หรือการหยิบจับที่ดีและที่ชัดเจนขึ้นนะครับ มิลินและพี่ตกโตนะครับ ควานช้างทีมชาติไทย ควานช้างแห่งชาติอีกคนนึงนะครับ เอาเท้าหักแล้ว โอเค ทีมงานส่งสัญญาณนะครับ ว่าให้ผมได้เริ่มเข้างานในการ ทำงานตามตารางเวลาได้แล้ว เดี๋ยว ทิ้งท้ายนะครับ เอาไอ้โตเสี่ยงเอามือมา ก็เราก็ ฝากทิ้งภาพนะครับ ไว้กับบรรยากาศของความสัมพันธ์ระหว่าง คุณพี่นะครับ พี่เลี้ยงโตโตแล้วก็ ลูกสาวแห่งชาติมิลินนะครับ นี่ไงที่บอกว่าทุกอย่างต้องมี limit เนี่ยเห็นไหม โตเขาไม่ได้ตามใจขนาดนั้น หนูถอยลูก มิลินมิลินมิลิน พอกับลูก เรียกแล้วไปแล้ว เป็นธรรมดานะครับของการเลี้ยงลูกเป็นธรรมดาของการเลี้ยงสัตว์นะครับ ถ้าเรียกต้องมา ถ้าบอกว่าได้แปลว่าได้ ถ้าบอกว่าหยุด ถ้าบอกว่ามี limit หรือว่าพอก่อน มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ เรามีกติกาแล้วก็สร้างความ เรียนรู้ให้กับช้างนะครับ เพื่อผลประโยชน์คือเรื่องของความปลอดภัยของเขาครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเช้านี้ครับ สวัสดีครับ